สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊ก246 ทารอตนะคะ ซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะคะ ของชาวราศีกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคม และท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎก็รับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ เราพยากรณ์ภาพโดยรวมภาพองค์ใหญ่นะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงคนท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ถ้าพลังงานออกมาไม่ดีก็ทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าเป็นพลังงานบวก เป็น energy ที่เราพึงพอใจ เราก็น้อมรับไว้มาใส่ตัวนะคะ ชาวกรกฎนะคะ ในเดือนพฤษภาคม 2566 จะเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ขอพลังงานจากจักรวาลนะคะ พลังงาน บวกนะคะ energy ที่ดีๆนะคะ ส่งมาให้กับชาวราศีกรกฎด้วยนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวกรกฎ Princess of Pentacles นะคะ ราชินีเหรียญนะคะ Ace of Hearts ความสัมพันธ์ดีๆ ความสัมพันธ์ที่กำลังเริ่มต้นใหม่หรือเริ่มไปแล้ว กำลังงอกงามนะคะ ผลิดอกออกผล Six of Swords ความอยากหนีความน่าเบื่อหน่ายในบางสิ่งบางอย่างนะคะ Queen of Wands เป็น ชาวกรกฎในเดือนกรกฎาคมนี้ต้องใช้ ความนุ่มนวลนะคะ ความนุ่มนวลสยบความแข็งกร้าวนะคะ Princess of Hearts คุณต้องใช้หัวใจดวงนี้ขจัดปัญหาทุกสิ่งและเติมเต็มให้กับตัวเองให้ได้ Five of Hearts ความน้อยอกน้อยใจ ความไม่เข้าใจนะคะ The Hierophant Prince of Pentacles มีอะไรใหม่ๆที่ชาวกรกฎจะต้องศึกษาและเรียนรู้นะคะ ในเดือน กรกฎาคมนี้ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ The Emperor The Lover Three of Hearts โอ้ Queen of Pentacles ขึ้นมา2เหรียญเลย ขึ้นมา2ใบเลย Ace of Swords ในไพ่พลังงานบวกออกมา เกิน 80% นะคะ พลังงานลบมีแค่อารมณ์ของตัวเราเอง สภาพจิตใจของเราเองที่เรารู้สึกว่า เหนื่อยล้าหรือว่า มันรู้สึกน้อยใจใน คนที่อยู่รอบๆตัวนะคะ อาจจะทำให้รู้สึกว่า ฉันน้อยใจ ฉันเบื่อหน่าย อาจจะได้รับ ความเขาเรียกว่าอะไรอะ ความเอาใจใส่ลดน้อยลงค่ะ จากคนรอบข้าง จากคนใกล้ตัว อาจจะเป็นว่า ช่วงนี้ต่างคนต่าง ทำงานนะคะ ต่างคนต่างทำงาน เพราะว่าดูในเนื้อไพ่จริงๆแล้วเนี่ย เกี่ยวกับ การงานก็ไม่ได้หนักหนานะคะ ส่วนการเงินก็ค่อนข้างออกมาดี และในช่วงพฤษภาคมนี้ชาวกรกฎจะต้องได้แสดงผลงานนะคะ แล้วก็ได้ค้นคว้าอะไรใหม่ๆ เกิดการบริหารงานสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็โอกาสใหม่ๆที่คุณมองไว้ หรืองานที่คุณมองไว้ในเดือนพฤษภาคมนี้ มีแนวโน้มที่จะได้เริ่มต้นนะคะ มีแนวโน้มที่จะได้เริ่มต้น ออกจากสิ่งเดิมๆที่น่าเบื่อหน่าย ออกจาก สิ่งที่ต้องทนที่จะต้องอยู่ที่จะต้องทำนะคะ ไม่ว่า งานนั้น จะเป็นงานที่ทำมา นานแค่ไหนแล้วก็ตามนะคะ คุณก็ยังมีความรู้สึกว่า มันไม่ใช่งานที่ทำด้วยความรักเท่าไหร่นะคะ แต่โอกาสหรืองานที่คุณกำลังมองใหม่เนี่ย มันเป็นงานที่คุณชอบ มันเป็นงานที่คุณรักและคุณอยากทำ และคุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มากว่าคุณสามารถที่จะ ทำเงินจากงาน ที่คุณรู้สึกว่างานเนี้ยคืองานของฉัน งานที่กำลังจะมาใหม่ หรือ การได้รับการติดต่อสื่อสารเข้ามาเกี่ยวกับ การงาน ถ้าท่านใดที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือรับเป็นงานเป็น ฟรีแลนซ์หรืออะไร อีเวนต์อะไรต่างๆนะคะ หรือเป็นงานเป็นจ็อบเป็นผู้รับเหมา เป็น งานเกี่ยวกับ ที่ทำด้วยตัวเองใช้ความสามารถตัวเองหรืออะไรต่างๆที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการกินเงินเดือนนะคะ ไม่ใช่พนักงานประจำ หรือจะเป็นเฒ่าแก่ร้านค้าเป็นนักธุรกิจ เป็นนักอสังหาก็ตามนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีงานที่คุณต้องค้นคว้าและท้าทายเพื่อที่จะได้เม็ดเงินก้อนโตนะคะ เพราะฉะนั้นความรู้สึกนอยๆ ความรู้สึกอะไรที่มันยังฝังอยู่ในใจของชาวกรกฎเนี่ย แม่หมออยากจะบอกว่า พลังงานบวกที่เรามีให้กับตัวเอง พลังงานความคิดนะคะ พลังงานความคิด เราเอากฎแรงดึงดูดเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวันเราได้นะคะ เพราะว่า แม่หมอศึกษามา ในหลายๆศาสตร์คือเราไม่ได้มุ่งที่จะดูไพ่อย่างเดียวนะคะ เราก็ดูฮวงจุ้ย ดูดวงจีน แล้วก็ศึกษาพลังธรรมชาติ อะไรบ้างที่เกิดจากพลังธรรมชาติ แม่หมอก็ศึกษามาและถ้าในหน้าไพ่ออกมาแบบนี้เขาบอกว่ามันอยู่ที่กำลังใจของคุณเลย มันอยู่ที่ความคิดแล้วก็ มันสมองสติปัญญาของคุณเท่านั้นที่ตอนนี้ที่ทำให้คุณไขว้เขวหรือทำให้คุณรู้สึก อารมณ์ไม่ดี รู้สึกน้อยอกน้อยใจ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันฝังติดอยู่ในความคิดเดิมๆ ให้คุณดีดมันทิ้งไปซะ ดีดมันทิ้งออกไปซะนะคะ แล้วก็เก็บพลังงานใหม่ เก็บพลังงานบวกที่มันกำลังเข้ามา จูนพลังงานตัวเองให้เข้ากับธรรมชาติที่มันกำลังเกิดขึ้นและกำลัง จูนเข้ามาหาคุณ การที่คุณจะสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเอง สร้างความสำเร็จให้กับตัวเองและความสุขนะคะ ความรักนะคะ และหุ้นส่วน ความสัมพันธ์ดีๆนะคะ รอคุณอยู่นะคะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องเอามารู้สึกว่า ดวงไม่ดีหรืออะไร เราดูเพื่อที่จะเป็นไกด์ไลน์นะคะ โดยเฉพาะชาวกรกฎเดือนนี้ ค่อนข้างที่จะ ทำเงินได้เยอะจากงาน ไม่ว่าจะเป็นงานเก่าที่คุณจะเบื่ออยากจะทิ้ง อยากจะอะไร อยากจะสิ้นสุดการทำงานแล้วเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ คุณก็สามารถทำได้ และงานนี้นะคะ เป็นงานที่พิสูจน์ตัวตนของคุณด้วยนะคะ ว่าคุณ มีความสามารถที่จะนำพาความสำเร็จของงานและทำให้งานนี้เติบโตขึ้นมาได้นะคะ เป็นงานที่ท้าทายสำหรับคุณ คุณเหมือนขุนพลคนหนึ่งที่จะต้องออกศึกออกรบใหม่แล้วนะคะ ซึ่งการรบครั้งนี้ การทำครั้งนี้ คุณต้องศึกษาและเรียนรู้อย่าง พอสมควรนะคะ เพื่อที่จะให้มัน ราบรื่นหรือมีอุปสรรคปัญหาน้อยที่สุด ภาระที่อยู่ในใจคุณตอนนี้ที่มันเป็นพลังงานลบเป็น toxic สำหรับคุณเนี่ย คุณทิ้งมันไปได้เลย เพราะว่าให้คุณจูนพลังงานใหม่ เอาพลังงานบวกที่แม่หมอบอกนะคะ เอาพลังงานบวกทั้งหมดเข้ามาในตัวเอง เข้ามาในสภาพจิตใจ เข้ามาในสมองของคุณแล้วคุณจะตื่นรู้และเห็นว่า โอเค ฉัน อยู่ในสภาวะที่พร้อมแล้วนะคะ ที่จะรับความ สำเร็จพร้อมแล้วที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ พร้อมแล้วที่จะได้รับโอกาสดีๆนะคะ ชาวกรกฎถึงแม้จะงานหนักแค่ไหนคุณก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้ด้วยความสบายๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในตัวคุณอาจจะเป็น พลังงานบวกในตัวคุณเองด้วยซ้ำนะคะ ที่พาคุณมาถึงจุดจุดหนึ่งที่มันพิสูจน์ตัวเองได้ว่าคุณนั่นแหละที่เป็นคนช่วยตัวเองมาโดยตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ รอบๆตัวคุณ แต่ตัวคุณเอง เป็นคนที่บิ้วพลังงานจากตัวเองเนี่ยขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานซึ่งเปี่ยมล้นไปด้วยความสามารถและความรู้นะคะ คุณต้องใช้ความรู้และความสามารถของคุณ สร้างความมั่นคง สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวคุณ สร้างเกียรติยศชื่อเสียงขึ้นมาให้ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคุณยังแฮปปี้อยู่ อาจจะมีอารมณ์น้อยอกน้อยใจกันบ้างนะคะ ก็มีบ้างในเรื่องของ เวลาที่มันบางครั้งมันไม่ตรงกันนะคะ ก็อาจจะสื่อสารกันน้อยลง พบปะกันน้อยลง แต่ในใจก็ยังมีความรักความผูกพันนะคะ และก็ยังเป็นคู่รักที่ให้ความช่วยเหลือ และก็จริงใจต่อกันเสมอนะคะ ไม่ได้มีสิ่งที่จะมารบกวนความรักของคุณนอกจากสภาพจิตใจที่คุณโรยราเอง เนื่องจากคุณเหนื่อยจากการงาน หรือคุณไม่มีเวลาที่จะสื่อสารกับคนรัก ไม่มีเวลาให้กันมากนัก คุณก็จะรู้สึกเบื่อๆช่วงนี้เท่านั้นเอง แต่ปัญหาหลักๆใหญ่ๆไม่มีนะคะ การงานไปได้ด้วยดี ถ้าคุณไม่ทิ้งงานเก่าๆที่มันก็สร้างเงินให้คุณได้ถึงแม้คุณจะเบื่อมันก็ตาม คุณก็ยังสามารถทำ เขาเรียกว่าพร้อมกันไปได้ทั้งสองอย่างนะคะ ถ้ามีโอกาสใหม่เข้ามาอย่างที่ พลังงานของไพ่บอกนะคะ คุณก็สามารถที่จะรับงานชิ้นใหม่ๆนั้นมาเพื่อเพิ่มศักยภาพตัวเอง เพิ่ม make money ให้กับตัวเอง เพิ่มหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับตัวเราให้ ถูกหล่อหลอมนะคะ ด้วยความสามารถแล้วก็ด้วย สิ่งที่ พระเจ้าส่งมา จักรวาลส่งมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมา และตัวคุณเองก็กำลังที่จะเปิดรับสิ่งเหล่านั้น เพราะฉะนั้นให้คุณ มีพลังใจ พลังกาย และมีสติอยู่กับตัวเองเสมอ คุณจะได้สิ่งที่คุณคาดหวังอย่างแน่นอน มันเหมือนจุดเริ่มต้นที่นับเกินหนึ่งไปแล้วนะคะ เหมือนคุณสตาร์ทออกมาแล้ว แล้วก็ สตาร์ทได้ไว สตาร์ทได้ไว และได้โอกาสที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีกรกฎ ต้องเข้มแข็งและหนักแน่นนะคะ อย่ารู้สึกหวั่นไหวกับ สภาพแวดล้อมอะไรที่มันเข้ามาใหม่ๆ กับงานใหม่ๆของคุณ หรืออย่าหวั่นไหวกับสภาพอารมณ์ที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอนะคะ ให้ฟื้นฟูพลังงานขึ้นมาให้ได้ แล้วคุณจะ ได้มีความสุขแน่นอน พบกับสิ่งต่างๆในชีวิตในเดือน พฤษภาคมเนี้ย มันคลุกเคล้าไปด้วยอารมณ์หลายๆอารมณ์ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็มีความสุขได้ คุณแฮปปี้ได้ คุณได้อะไรต่างๆนานา คุณได้ ทั้งเงินทั้งมิตรภาพนะคะ คุณจะได้ในสิ่งนั้น เดี๋ยวเราจะมาถามหินกันนะคะว่าให้กำชับในเรื่องของการงานของคุณดูซิว่า สิ่งที่ไพ่บอกออกมาเนี่ย พลังงานหินเขาตรงกันไหมนะคะ คริสตัลคอร์สนะคะ การเติมเต็มสนามแม่เหล็ก การเติมเต็มของสภาพจิตใจ การเติมเต็มของพลังงานต่างๆนะคะ โดยคุณสมบัติของเขาและโดยการทำนายจากหินมงคลนะคะ เขาบอกว่าคุณควรที่จะเติมเต็มสภาพจิตใจของตัวคุณเอง สภาพต่างๆที่มันเริ่มที่จะบางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณละเลย หรือคุณปล่อยให้พลังงานลบเข้ามาในตัวเองมากเกินไป คุณควรจะเติมพลังงานบวกให้กับตัวเองโดยดีดมันทิ้งไปซะ สิ่งไหนที่มันเป็นพลังงานลบคุณดีดมันออกไปนะคะ ไม่ต้องใส่ใจ ในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ อะไรที่คุณไม่ต้องการ คุณก็ดีดนิ้วทิ้งไปเลยนะคะ อย่าใส่ใจมันนะ ความรักของคุณนะคะ ความรักของคุณกับการงานของคุณ มันช่างลงตัว คนรักของคุณจะเป็นคนที่ช่วยคุณได้ในระดับสูงเลยนะคะ ถ้าคุณปรึกษาหารือ หรือคุณ หันหน้าเข้ามาคุยกัน เอาปัญหาเข้ามาถามกัน เข้ามาปรึกษาหารือกันกับคนที่คุณรัก อาจจะไม่ใช่ในเชิงชู้สาวเสมอไป อาจจะเป็นคนที่คุณรักนับถือ เป็นเพื่อนฝูง เป็นมิตรภาพที่ผูกพันกันมา แล้วก็ รู้จักคุณมา รู้จักการงานของคุณ ใช้ ความสัมพันธ์นะคะ ให้ ความสัมพันธ์ที่ดี เชื่อมโยงกับงานคุณได้นะคะ สามารถที่จะปรึกษาหรือว่า ใช้ ประสบการณ์ต่างๆที่ อยู่กับผู้คนนะคะ เข้ามาหล่อหลอมเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวเพื่อที่คุณจะได้งานผ่านพ้น งานที่มันอาจจะยากสำหรับคุณในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้นะคะ การงานของคุณพร้อมแล้วที่จะเติบโตไปข้างหน้านะ เติบโตไปข้างหน้าพลังงานของหินสีเขียว พลังงานของ ความรุ่งเรือง พลังงานของการเติบโตเก็บดอกนะคะ เก็บดอกผลในสิ่งที่คุณเมล็ดที่คุณหว่านในต้นไม้ที่คุณปลูก คุณได้เวลาแล้วที่คุณจะ เก็บผลงาน เอาเรโรสคอร์สอีกตัวนี้นะคะ สุดท้ายแล้ว สิ่งที่คุณทำก็คือสิ่งที่คุณรักนั่นแหละค่ะ งานที่คุณทำก็คืองานที่คุณรัก งานที่คุณทำคืองานที่คุณ ชอบมันใส่ใจแล้วก็พร้อมที่จะเสียสละเวลาให้กับงานที่คุณทำ เพราะฉะนั้น งานที่คุณรักมันจะก่อเกิด มิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยนะคะ และความสำเร็จในงานก็มีให้คุณได้ชื่นชมผลงานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วดูจาก หินและไพ่เนี่ยค่อนข้างออกมาเป็นพลังงานบวกนะคะ คุณจะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินอย่างแน่นอนนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ และความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เราจะมาดูความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักนะคะ Rose Quartz คุณรู้สึกว่าคุณผูกพัน คุณให้ใจและคุณให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับความรักของคุณอย่างเต็มอกเต็มใจ เต็มเปี่ยมด้วยความรักและความเมตตานะคะ คุณปลาบปลื้ม แล้วคุณก็มีใจให้กับคนรักของคุณอย่างเต็มที่และบริสุทธิ์นะคะ ไม่มีสิ่งเคลือบแคลงนะคะ ความรักของคุณกำลังเติบโตขึ้นนะคะ และถ้าคุณเป็นครอบครัวแล้ว ครอบครัวคุณกำลังที่จะ สร้างฐานะและมั่นคงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วนคนรักที่เพิ่งเริ่มคบกันก็กำลังเริ่มพัฒนานะคะ และต่อยอดความรักของคุณ ความรักของคุณเกี่ยวข้องกับการงาน เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าลาพิสลาซูลีตัวนี้จะเกี่ยวกับตาที่3 หรือการอุดรอยรั่วของสิ่งที่จะเกิดขึ้น ความรักของคุณ ถูกปิดกั้นทุกทางจากสภาพที่มันไม่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นความรักของคุณคือดีงาม ความรักของคุณคืออุดมสมบูรณ์ และสร้างฐานะไปด้วยกันอย่างมั่งคั่ง ร่ำรวยได้นะคะ ลาพิสลาซูลีตาที่3 ทำให้คุณมองเห็นอนาคต ทำให้คุณ รู้ได้ว่าความรักของคุณไปถึงจุดไหนแล้ว และสามารถสร้างความสัมพันธ์ต่อไปได้ขนาดไหน และยังส่งเสริมในเรื่องของการเงินการลงทุน การงานต่างๆของคุณได้ด้วยนะคะ ในคนรักของคุณ Jasper เป็นสิ่งยืนยันว่า คุณสองคนเป็นลูกของพระอาทิตย์อยู่ในใต้โลกเดียวกัน อยู่ในโลกเดียวกัน สื่อสารกันในภาษาเดียวกันนะคะ เป็นความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงหนึ่งที่ขาดการสื่อสารกันบ้างเนื่องจากงานเยอะหรือ อะไรต่างๆ แต่มันไม่ได้ทำให้ความรักของคุณแย่ลงนะคะ เพียงแค่อาจจะเหนื่อยแล้วก็รู้สึกท้อบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่จริงๆแล้วความรักของคุณเติบโตแล้วก็ยิ่งใหญ่ได้ พร้อมที่จะสร้างอนาคตไปด้วยกันนะคะ ก็ ขออวยพรให้ชาวราศีกรกฎพบกับความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานและความรักครอบครัวเจริญรุ่งเรืองนะคะ สวัสดีค่ะ